มัดนี้เป็นครั้งที่ที่สี่สิบหกวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดข้าพาเจ้า นางสาวพัชวนันทภูพักวีเขาถวายเสียงสวดสัทยาพระสุภาพริเล่มันต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอริยบูชาแดรุบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตตาขันชันตุเทวดาสัทธรรมมุนิยชชาสุนันตุสขโมขะทางสักเคกามิจรูปเอขีดตระเทจันตริทิควิมานิธิเประเทจจัก คาเมตตารุวะนะคะหันิเคหาว่าถุมหิเคเตกุมาจยันตุเทวาชะรตเราวิสมียะคันคันทพาณาคคติทันตาสันติเกยมูนิวะราวะจานังสาธาโวมีสุนันตุธรรมสารนาการุอายพัทันตา ธรรมะสวัสดิกาโรยพรยพันธันตาธรรมะสวนสกาโรยพระพันธัตาบูชาพระตนะตาอิมินาสการีนพิทังอภิปูชาญาแมอิมินาสการีนธรรมังอภิปูชาญาแมอิมินาสการีนสังขังอภิปูชาญาแมโบทการพระตนะตาแหังสัมมาสัมพุทธคุขาวาพุทธังพรันตังอภิวาเทมิสวะคะโตภวาตาธรรมูธรรมังนัมมัสะมีสุปฏิปันโนภาโตสาวกสังโฆสังขังนามามิ บทสวดนมัสการ์สิทธิค้ารฐานะมรตสาหตระหัตโตสัมมัสสะมุตัสสาณมรตสาหตระหัตโตสัมมัสสะนโมตัสสะะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสาบุตสวดแตสารนังขมานาปาถาพุทธังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังฆังสารนังขจามิทุติยามปีพุทธังสารนังขจามิทุติยามปีธรรมังสารนังขจามิทุติยามปีสังฆังสารนังขจามิตติยามปีพุทธังสารนังขจามิตติยามปีธรรมังสารนังขจามิตติยามปีสังฆังสารนังขจามิบทสวดสัจจกิดเร่ ยาคาฐานะที่มีสาระนังอันยังพุทโธมีสาระนังวรังเอตินะสัจจวัชเชนะสุทิมีหุตุสัพพธานัทถิมีสาระนังอันยังธมูมีสาระนังวรังเอตินะสัจจวัชเชนะสุทิมีหุตุสัพพธานัทถิมีสาระนังอันยังสังโฆมีสาระนังวรังเอตินะสัจจวัชเชนะสุทิมีหุตุสัพพธาพุทธานุสติอิติปิโสว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันนุสุขตโลกวิถวนุตตะโรปุริสธรรมาสารธิสัทเทวมนุสสานังพุทธะ พุทโธวาติธรรมานุสติสวะคตุหตาธรรมุสันติโกอากาลิโกเอห์ปัสสิโกโอปะณียิโกปัจจตังเวทิตภูวิญูหิติสังฆานุสติสุปฏิปันโนหะโตสาวะสังโฆอุชุปฏิปันโนหะโตสาวะสังโฆยะยะปฏิปันโนหะโตสาวะสังโฆสามิจิปฏิปันโนหะโตสาวะสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคราณิอัฏฐปุริสายุคราเอสัพะโตสาวะสังโฆอหูนิยุตปางหูนิยุทขะขินยุตอัญชริการณิยุตอนุตตรังคุณังขิตังโลกาสาติ รัตนัสุญานิถาภูตานิสมังขตานิกุมารานิวายานิวะตลิเคเพวภูตาสุมาณะมนาภวันตุอโทปิกสกันจัสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามีธัศภวเมตังกะลูธรรมนุสียาปชายยะทิวาจารันตุจารันติเยพรลิงตัสมาิหิเนรคัตอัปปมันตังยังกิตจีวิตังอิทาวาหุรังวาสะเคสุวายังรัตนังปนิตังน่านสัมมังอัตถิตถาคเตนะอิธรรมปีพุทเทรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหูตุ ใครยังวิราคังอมัตตังปานีตังขยาสยาโมุนีสัมมาหิโนเนนาเตนะธรรมีนะสัมมันติกิจิอิธรรมปิธรรมีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหูตุยมพุทธเสโทปริวันยะยีสุจิสมาธิมานตตะลิกันนะนะมะหูสมาธินานเตนัสโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหูตุเยบุคราอัฐปัสสตังปัส ปะสัตถาจตาริเอตานิยุคารานิโหติเตทคีเนยาสุขตัสสาสาวากาเอเตสุทินานิมหัพราชานิอิธรรมปีสังเคระตัณวานีตังเอเต,ตนัสเจนะสุวัตติโหตุเยสุบทุตามะนะสาทันหีนันิกามิโนโหตัมามะมะสาสะนำหิเต,ป,ป,ป,ต,ป,ต,ป,ตปัทิปตาอมตังวิคันหะลธรรมุธานิพุติผู้ชะมานาอิธรรมปีสังเคระตัณวานีตังเอเต,ตนัสเจนะสุวัตติโหตุยาทินทคีโปรปัทวิงสิโตสิยาจตุพระพิวาเตพิอสมัมปกรรม มิโยตัตูปะมังสับปุริสังวาธามิโยอริยสัจจานิอเวสัสปสติอิธรรมปิสังเคระตรังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยอานิอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีรปปนีนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหติภูสัมปับมันตาณเตภวัตอัรรมะมะมาทิยันติอิธรรมปีสังเคระตรังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุสหาวัสสทัสสะนาสัมปทายะ ตายสุธรรมมาชหิตาพวัตพวันติสักายะทิถิวิจิกิชิตันจะสีรัมพะตังวาปียะทันติกิจิตตถูจตูหาปาเยหิจะว,วิปมุตโตชักจาพิฐาน,านานิอภัมโพกตุงอิธรมปีสังเครัตนังปนีตังเอเตนะสจเจนะสุวะติหตุกิจาริโสกม,มังการติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตัสสาวาอภัมโพสูตัสสาป,ปาปิชะทายะอภามพัตตาทิฐาปะ ทาสาวุตาอิธรรมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนสัเนสเจนะสวัติหุตูว่านำประคุมเพยยะถาภูสิตังเคคิมหานมะสนะมาเสปะทัมมังสม,มิงคิมเฮตะถูปะมังธรรม,มวรังอเทศยินิพาน นะคะมิปาระมังหิตายะอิทามปีผู้เทรตนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโหตุวโรวรานิวรัถวรหารูอนุตารูธรรมวรังอเทสยิอิทามปิพุทเทรตนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรนานังนวังนาธิสัมภวังวิร รุฬรัตตจิตตายติเกผาวะาสมิงเตขีนะพีชาอาวิรุหิชนทานิพันติีราย,ยะทายมปทีปูอิธรรมปีสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวรติโหตุยานิทาพุตานิสมะขต,ตานิกุม,มานานิวาย,ยานิวันตาลิเตาขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทังนัมสาม,มาสุวรตติโหตุ ยานีทาพูตานิสมาคาตานิกุมานานิวายานีวันตลิเขตตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังทำมังนมาสามาสุวะติหูตุยานีทาพูตานิสมาคาตานิกุมานานิวายานีวันตลิเขตตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสองคังนมาสามาสุวะติหูตุอานาณติยปลิสภะโรคาวิมุตโตสภะสันตาวาวชิตโตสภะเวรมิติกานโตนิพุตโตจตุวังเพราะว่าสัพพิติโยวิเวชันตุสภะโรโควินาสตุ มาเตภววัดวันตรายโยสุขีทีขายุกูาวะอภิวาทในสีริสานิจังวุธาปัจจายยานูจัตตารุธรรมวัวันติอายุวันนูสุขังพรัง อธิตตปริยาสุเอลมมีสุตังเอกังสมัยยามข่าวว่าขยายังวิหารติคายาสีสิสัตถีพิคุสหัสีนัตันตะคุเพระว่าพิคุอมันเตสีสัพพังพิคเวอธิตตังกิจจะพิคเวสัพพังอธิตตังจักขุปพิคเวอธิตตังรูปาธิตาจักขุวิญญาณังอธิตตังจักขุสัมผัสสที่ตัวยบิทังจักขุสัมผัสปัจญาชาติวิทยิตังสุขังวัตถุความมุสภังว่าตัมปีอธิตตังกินาอธิตตังอธิตตังราคันขีนาโตูสขีนาอธิตตังติชาติยาชารามนัสสุเกปิริเวเทนุเกโมมะแมสสิิิิออััธงตวา ที่ตัมปิทางสตรสัมผัสปัญญาพระชติวิทยตังสุขังวัตุความั่สุของวัตตัมีอทิตังกินาอธิตังอธิตังราคันที่นาโทสักกินาโมหทีนาอิตังติชาติยาชาามะสุเกปริเวเทุเขเมหโมแมสิเบยสีอธิตังติวาธามิคานังอธิตังคันธาติตาคานัวิญญาณังอธิตังคานัสัมผัสสูที่ตัวยมปิทางคานสัมผัสปัญญาพระชติวิทยายีตังสุขของวัตรุคนามตัติมะสุข ชีวะหาทิตตารสาทิตตังชีวะหาวิญญาณังทิตตังชีวะหาสัมผัสสุวาทิตตัวยมปิทางชีวะหาสัมผัสปัจญาพุทธิเวทให้ยิตังสุขังวะทุกขมัสุขังวะตัมปิอธิตังกินาอธิตังอธิตังราคันิชนาโทสักนินาโมหกินาอธิตังติชาติยาเชรามันสุกีหิปริเวเทหิทุเขมโมโทมะนาสีปยาสิหิอธิตังติวะทามิกายุอธิตัวโภทัมพาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสสูทิ่ตัวยมปิทางกายสัมผัสปัญญาพุทธิเวท อทิตังกีนะอาทิตังอาทิตตังราคันที่นาโทูศักยินาโมหข์ที่นาอาทิตังติชาติยาชารามาโสเกปริเวเทหิเคโมมัเสอุปยาสิอทิตันติวาธรมิมนอาทิตตธรรมาทิตามโนวิญญาณังอทิตังมนสัมัสโตทิโตัวยมวิทังมนสัมภปัจ้าขตติเวทายตังสุขังวะทุกขสขังวะตัมปีอาิตังกนะอทิตังราคันทินาทสศักยินาโมหข์ทีนาอาทิตังติชาติยาชรามาโสเกปริเวเทหิทุเคโมมัสเสิอุปยาสิอาทิตันติวาธรมิเอวังปัส ปีนี้พินทัติยมปีทางกระจักคู่สัมผัสไปเจยอภาพชาติวีท่ายิ่ตังสุขังว่าทุกความสุขังว่าแต่สมัยปีนี้พินทัติ โสตสัมมิปนิพินทติสัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณีปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางโสตสัมผัสปัจเจยาภาพชาติวิทยีตังสุขังวะทุกขามัสุขังวัตัสสมมิปินิพินทติขานัสสมมิปินิพินทติขันเทสุปินิพินทติขันนวิญญาณีปินิพินทติขานัสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางขานัสัมผัสปัจเจยาภาพชาติวิทยีตังสุขังวะทุกขงวัสุขังวะตัสสมิปนิพินทติชีวะหายะปินิพินทติลัเสสุ ภาเซปินิพินทติยมปีทางชีวะหาสัมผัสไจยาอุชาติวทยาตังสุขังวะทุกความมั่สุขังวะตสมิปีนพินทติกายสมิปนพินติพังเพปินิพินทติกายะวิญญาณิปินิพินทติกายะสัมผัสเสปินิพินทติยมปีทางกายสัมผัสไจยาอุปชาติเวทยิตังสุขังวะทุกความสุขังวะตสมิปินิพินทติวน่าสมิปินิ นิพพินทติทำมีสุปินิพินทติมนวิญญาณนิินิพพินทติมนสัมผัสเสนิพินทติยามปีทางมนสัมผัสปเจ้าชาติเวทายตังสุขังวาทุกขามัศวขังว่าต่สมิปินิพพินทตินิพพินทางวิราชาติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตีติยานังหติชีนาชติวสิตังภูมิัจริยงกตังกัรนียังนาปรังอันตายติปชาติติมวจัพระว่าอตมะนาเตพิขุพักันตูพาสิตังพินันทยะ เวหิจิตตาวิมุติสุติคณะตารคณนสุตังเอีวามีสุตังเอกังสมัญยังภระขวาภารานสียังวิหารติสิปะเนมิคัทายเยตันตะโคภระขวาปัจจวาคีเยพิคุอามันเตสีรูปังพิขเวอนันตารูเปปัจจหิทังพิขเวอัตาภาวะ ในยีทางรูปังพาทายะสังวัตเตยยะระเพทธจะรูปเอยวเมรูปังหูตุเอวเมรูปังมาหูสิติจะสมาจะโหพิคเวรูปังอนันตาจะสมารูปังพาทายะสังวัตตินะจะรัพติรูปเอยวเมรูปังหูตุเอวเมรูปังมาหูสิติเวทนาอนันตาเวทนานจะเห็ทางพิคเวอัตภาพวสิษณะในยีทางเวทนาพาทายะสังวัตต เตยาราเพธาจะเวทนายะเอวามีเวทนาหูตุเอวามีเวทนามังหูสิตรีตัสสมาจะคู่พี่กเวเวทนานันตาตัสสมาเวทนาภาทายะสังวตตินจาระพัติเวทนายะเอวามีเวทนาหูตุเอวามีเวทนามังหูสิตรีสัญญานันตาสัญญาจะเหตุทางพิ่กัวิสัตตาเพราะว่ายิทางสัญญาภาทายะสังวตเตยาราเพธาจะสัญญาเอวามีสัญญาหูตุเอวามีสัญญามังหูสิตรีตัสสมาจะคู่พี่กัวสัญญาานตาตัสสมาสัญญาภาทายะสังวตตินจาระพัติสัญญาเอวามีสัญญาหูตุเอวามีสัญญามังหูสิตรานนัตีสังขาราจะ หิทังพิคเวอัตาภพราะว่าสังสูตรนียทังสังขาราภาทายะสังวัตตยุรภเพทาัจสังขารสุเอวมีสังขาราหุตุเอวมีสังขารามเหสุนติตัสมาจักภูพิเวสังขารานันตาตัสมาสังขาราภาทายะสังวัตตินารภติสังขารสุเอวมีสังขาราหุตุเอลมีสังขาราเมเหสุนติวิญญาณังอนันตาวิญญาณังจากหิทังพิขเวอัตาเพราะว่า นยทางวิญญาณังอภาทายาสังวัตเตยาราาจวิญญาณีเอวามีวิญญาณัางหูตุเอวามีวิญญาณมหงิตติจสมมาจโคภพีขวเววิญญาณังอนันตาตัสสมาวิญญาณนาอพาทายาสังวัตตินาจารภติวิญญาณีเอวามีวิญญาณนงหตุเอวามีวิญญาณมหงสิติตังกินมานะคะพี่เวรูปังจัิจังวานิจังวาตตินิจังพันตยาปานิจังทุขังวาตังสุขังวัติทุกขังพันติยาปานิจังทุขังวิปริมารรมังกรนังนุตังสมานุป วาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัปนานิจังทุขังวิปริมาธรรมังการังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมาเอโสสมิเอโสมอัตตินุเหตังพันเตยังปานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัปนานิจังทุขังวิปริมาธรรมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสสมิเอโสมอัตตินุเหตังพันเตยังปานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัปนานิจัง ยามปานานิจังทูขังวิปุริมาทำมังกลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตัมวาสิโสสมีเอโสอัตตติโนหิตังพันเต ตังกินมะนะคะพิ่คาววิทนาสัญญานิจาวานิจาวาตินิจาพันเตยปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติยมปานานิจังทุกขังวิปริมาธรรมกาลังนุตังสมานุปัสสิตุเอตังมะมะเอโสสามีแมเอสุวตาตินุหิตังพันเตตสมานติหาพี่เวสัยังกิจจีรูปังกะตินะให้บรรณาอัจจวาวาเพริดาวาโรตเกวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายุทุเลสันติเกวะสัพพังรูปะเนตังมะมะเอสุสามิน้ามอโสวตาติเอวเมตังยะถาภูตังสมานปัญญายะธาถางหังยากาจีวทนาติตาแห่งปิบานาอั ินาวปนิตาวันยทุริสันติกวะสภะเวทนานตังมะมะนีสุสมินามีสุอัตติเอลมีตังยถาภูตังสมปัญญาาผัพังยากาจิสัญญาติเตนะพุทธบานาวัทุราวะพินิทาวะอุรังยางงวสุขุมาวหินาวาปนิตาวันยัุลิสันติกวาสภะสังญาณีตังมะวะนิสุสัมินามิสุอัตติเอลมีตังเถาภูตังสมปัญญาญาภผังพัง ยังกิจจิวิญญาณาังอติตานะขิรบาลังอชตวาวา,วาภินิทาวาไรเกวาสุขุมาวาหินาวาปินิทาวายนยทุลิสันติเกวัสัพพังวิญญาณาังเนตามามังมะมะนิสุสมามินัมิสุอัตติเอลมิตังยะถาภูตังสามะปัญญายะภะผังผังเอวังปัสสังพิขเวสุตวาริยะสาวะกูจักรู ปัสมิปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขารเีสุปินิพินทติวิญญาณาสมิปินิพินทตินิพินทังวิราชาติวิราคาวิมุตติวิมุตต์สมิวิมุตตมิติยานังโหติขีนานชาติวุสิตังภูมจริยังกตังการณียังนาปารังอัฏฐานตายติปัญนาติติธมวุจจพะเพราะว่าอัตมานาปจัวคียาพิขุภคอนตุภาสิตังอภินันทุอิมันสมุญจปานเวยากรณาสมิภานะมานนาปจัวคียานะภิกขุนังอนุปาทายสะเวหิจิิิิิตตตตตตาวมุส อดสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกันสมัยยังพระคขาวาสเกสุวิหารติกะปิโดรสสมัยมหาวันในมหาตาพิคุสักินาสัตย์ปัจเจเมนตหิพิคุสตีหิสเพเหวาระเหตเตหิทัศน์จโรกาธาตุหิเทวตาเยผู้เยนาสนิเวตาหุนติพอนตังทัสน์นายพิคุสังขจัตอโขจตุนางสุทาวสกายิกานางเทวานังไอเอตตาทัพหูศี อยังโขพระขวาสเกสุวิหารติกะปิดวัตถุสมิวหาวันในมหาตาพิกุสัเเกนะสัตยิปัจจเมติหิพิกุรูสติหิสัพเพหิวาระเหติหิทัสหิจารุกธาตุหิเทวตาเยผู้เยนะสนิวตาหุติพ่ออันตังทัสนายพี่ครูสังขจายนุนะมายามปีเยนะพระวาเตนุปัสังกมือยามะอุปัสังกมิตวะพระควันตุสันติเกปัจจคะ พาเถิดพาสือยามาติอัตขูตาเทวตาสือยะถาปินามะพราววะปุริสุสัมมัชิตังวะปะหังภาสาริยะปะสาษาริตังวะปะหังสัมมัชเชยยะเอวะเมวะสุทาวสเสสุเทเวสุอัตตะหิตายพระวันตุปะุระตูปะตุระหังสุอัตขูตาเทวตาพระวันตังอภิอภิวาเทกะวะเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังทิตาขูเอกาเทวตาพระวันตุสันติเกอิมังคาถังอภัสรีมหาสมัยยวะปนะสมิงเทวะกายะสัมมาคะตาอะคะ ตามหาอิมังธรรมะสมัยยังท่าขิตายียวะอป,ปร,ะราชิตาสังคติอ,อัโขัปร,รา拉เทวตาพันตัวสันติเกอิมังคาถังอภัสสิตตังโขพิคพิคาวโสมาท้าหังสูจิตตังอนโนอ,อัตตานุอุชุกรมกังสูสารถิวเนตานิคะเหตวาอินทิรุยานิรักันติปัติตาติ อนุ ö, คูอัปราชีวัตตาภควันตูสันติเกอิมังคาถังอภาสีเฉตะวาคีวังเฉตระปิคังอินทัีรังอหัตจะมาตเมชาติจารันติสุธามิวาราจขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคตาอนุคูอัปราชีวัตตาภควันตูสันติเกมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนาคตาเสนาติขามิสันติอปายะภูมิปหายะมนุสังเฮตังเทวะ กายยังปาริปุริสันติติอาตะโคภะวาพิ่ขุอแมนเตสิทเยผู้เยนพี่ขเวสทัสสุจโรกะธาตุสเทวะตาสานิเบตาหุนติตาขาทะตังทัศนายาพิ่ขุสังคจจะเยปีเตพิ่ขเวอหิสุอติตมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวันตานังเอตตาปรมายวะเทวตาสานิเบตาอหิสุเสยยะถาปีไมหังเอตตาหิเยปีเตพิ่ขเวภาวิสันติอนาคตามันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวันตานังเอตตาปรมา เทวะเทวตาสันนิเวตาทิพาสิสันติเสยยะธาปีไมหังเอตระหิอาจิคิสามีพิขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีพิขเวเทวกายานังนามิตังสุนาทาสาธุกัมมนากสิโรภาพาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิขุภาวนโตปัจจสุสุภาวาเอตทโวจักสิโรกมมนุกสามียะถาภูมิมาตหันสิตายเยสิตาคิริภะภะรังปะหิตันตาสมาหิตาปุถูสิหาวริราสินารมหังสา พิสัมภูโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสันนามนาวิลาพินโยปัสสติเยยตวะวะนิกะปิระวัฒเวตตุมันตยิสธาสาวกีสัสสนิลาเตเทวะกายายพิกันตาเตวิชานาทาพิโกโยเตวหัตตะจาอัตตปปมังกรุงสุตวะพุทธาสาสานังเอเตสัมปัตตะรองหงยางอมนุสานะคาสานัอาเปเกสตะมันทะขุงสหสังอธา สัตตลิงสตังเอเกสหัสสานะอมนุสานะมันทักสูงอะเปเกนะตะมังทักขุลทิสาสภาวาอหุงตัดจัศพังอภิยะเยวะวิคตวรัตนจขุมาตโตมาเตยิสทัสสาวกเกศาสนาเตทิวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิโวเยหัดกิตายิสามิขิราหิอนุบุพัโสสัตตสหัสาวะยะขาคุมากปิระพทาอิทมันโตชุ่มมันตั้นโตยะสันสีโนมมทมานาพการมุพิคุณังสามิติวันังชะสาหัสสาวิมวะตายะขานะนัตัวนี้อิทมันโตชุ่มมันตนั้นโตยะสันสีโนมมทมานาพิการมุพุสสสสัััมิิิิตตตตวะนงกราหย ขานานาตวันนี้อิมันตัช่วยนตัวันตยาสสีนมธมานาพิมพนางสมิติวังอิจเตสศรสาสายาขานานาตวนนอิมันตว่วนตัวนนันตัวยสสนมธมานาพิมพนงสมิติวงเวสามินตาปัจจสตายะขานานาตวนนี้อิมันตัวช่วมนตัวนันันตวยาสนสีนมุมานาพิกมพคุนงสมิติวันนางกุมพิโรราชคเกวรปุราสานิเวสานางพิญโยนางสตาสังสังยะขานางปุริปายรูปปาสติสุ อิทิมันโตชื่อมันโตวันนั้นโตยัสสินโนโมธามาณพิกามุพิกุณนางสามิติว่นังขาคินาจัตที่สังราชาวิรูหูตปัสสะสติกุณธรรมภานังอธิปติมหาราชายัสสันศีสุปุตตปิตาสะโหอิทธิเทวนามาภราอิทธิมันโตชื่อมันโตวันนั้นโตยัสสินโนโมธามานณพิกามุพิกุณนางสามิติว่นัง ปัจฉิมจ่าที่สังราชาวิรูปักโขปัสสะสตินาคานางที่ปฏิมหาราชายสันสิสูปุตตปิตาสภะอิทนามามาภะราอิทิมันตุชิติมตุนั้นตัวยสันสิโนโมธมาราภิกามุภิคุณังสามิติวะนังอุตตรังจ่าที่สังราชากูเวโรตปัสสะสติยาคานางที่ปฏิมหาอธิปฏิมหาราชายสันสิสุปุตตปิตาสภะอิทนามามาภะราอิทิมันตุชิติมตวนั้นตัวยสันสิโนโมธมาราภิกามุภิคุณังสามิติวะนัง